ทำไมความรู้สึกดีๆจึงสำคัญ คุณฟังนะ คุณไม่มีวันก้าวข้ามเรื่องราวแย่ๆไปได้ ด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง พลังชีวิตจะหมดไป เมื่อความทุกข์ครอบงำชีวิตคุณ อย่าทอดทิ้งตัวเอง ให้จมอยู่กับความเศร้าเสียใจ อย่าละเลยตัวเอง ด้วยการไม่เอาใจใส่ชีวิต อย่าคิดว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรดี ทั้งๆที่คุณค่าชีวิตนั้นมีมากมาย ความเสียใจย่อมเกิดขึ้นได้ อย่าเสียความรักและความศรัทธาในตัวเอง เพราะในวันที่คุณไม่เหลือใคร แต่คุณยังมีตัวคุณเองที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอ รัก ใส่ใจ ห่วงใย ตัวคุณเองให้มากๆนะ พาตัวเองออกมาจากจุดที่แย่ๆ เพราะคุณคู่ควรกับความสุขและความสบายใจ อยู่ในที่ที่ใช่ กับคนที่ใช่ ชีวิตนี้ก็ดีที่สุดแล้ว